แต้มห่างกันเพียง สอง แต้ม สอง คะแนนอะไรก็เกิดขึ้นได้หมด กาเบรียลเชซุสนะครับผมกองหน้าของอาร์เซนอลตัวเขาก็ได้มองว่าระยะห่าง สอง แต้ม สอง คะแนนกับทัพพญาหงแดงลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ใช้ช่องว่างใหญ่โตอะไรมากมายเลยนะครับผมและยังจะสามารถพอที่จะแซงกลับมาเป็นแชมป์ได้อีกด้วยโดยไอ้ปืนใหญ่นะครับผมพวกเขาบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้มาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในเกมลีกที่ผ่านมานี้นะครับทำให้เสียตำแหน่งจ่าฝูงทันทีให้กับทัพพญาหงแดงลิเวอร์พูลนะครับขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเก้านัดเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเข้มข้นพอสมควรนะครับผมสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้นะครับผมก็ถ้าใครพลาดสะดุดมาเนี่ยเรียกได้ว่าแหกโค้กันเลยแหละครับผมแต่ว่าดาวยิงชาวบราซิเลียนนะครับผมก็ยังมองว่าโอกาสลุ้นแชมป์ของทีมนั้นยังเปิดกว้างอยู่มากเลยนะครับโดยศูนย์หน้าหมายเลขเก้านะครับอย่างกาเบรียลเชซุสนั้นตัวเขาก็ได้กล่าวว่านี่คือศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันคือลีกที่ยากและอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดเราห่างกันแค่สองแต้มสองคะแนนเท่านั้นจากลิเวอร์พูลและเราก็มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าพวกเขาอีกด้วยก็นี่แหละครับผมคือคำกล่าวของศูนย์หน้าหมายเลขเก้าของทีมอย่างเจ้ากาเบรียลเชซุสนะครับผมส่วนนักเตะอีกรายนึงนะครับอย่างเจ้าวิลเลียมซาลิบานะครับก็ออกมาบอกว่าไม่พอใจผลเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังสามารถรับได้อยู่โอ้โหไอ้หนูเองจะหวังอะไรเยอะขนาดนั้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลผูกปีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นว่าเล่นเลยนะไอ้หนูเอ้ยโดยในรับดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมก็ทำผลงานได้โคตรจะยอดเยี่ยมเลยในเกมเกมนี้นะครับผมและถึงแม้ว่าอาร์เซนอลนะครับจะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แต่ว่าการมีแต้มกลับออกมาจากอิทิฮัดสเตเดียมเนี่ยก็ยังทำให้พวกเขานั้นอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ลีกอีกต่อไปเลยครับผมโดยหลังเกมนะครับวิลเลียมซาลิบาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงเกมดังกล่าวนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่พอใจกับผลเสมอเอามากๆเลยนะครับผมแต่ก็มีความสุขที่ทีมนั้นไม่ได้แพ้เช่นเดียวกันเลยครับผมโดยซาลิบานะครับได้กล่าวกับสื่อสกายสปอร์ตนะครับสื่อดังของอังกฤษว่าเราไม่สามารถพอใจได้เมื่อเราเสมอกันแต่มันก็โอเคเราเรียนรู้จากบางเกมที่เรานั้นไม่สามารถชนะได้เราไม่ต้องการแพ้และเราก็ทำได้ดีพวกเรานั้นออกมาพร้อมหนึ่งคะแนนแต่เราไม่พอใจเรารู้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นเราต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกมเราสามารถหยุดการทำประตูของพวกเขาได้แต่เราก็ไม่สามารถทำประตูพวกเขาได้เช่นกันแต่พวกเรานั้นก็มีความสุขมากๆและมารอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตก็นี่แหละครับผมคือคำกล่าวของกองหลังที่ฟอร์มแรงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้อย่างเจ้าวิลเลียมซาลิบานะครับก็ยิ่งจำนวนนัดเหลือน้อยลงเท่าไหร่นะครับผมการแข่งขันนั้นก็ยิ่งจะเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นแหละครับน่าติดตามจริงๆนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้นะครับผมว่าบทสรุปนั้นมันจะลงเอยเช่นไรก็เอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม